สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน อันนี้ก็ นี่หัวลากนะครับ เอาเครื่องจักรเราเดินทางมาถึงนะครับ นี่ถึงบ้านแล้ว เอาขวัญเอ้ยขวัญมานะครับ นี่มาถึงบ้านเราแล้ว นี่ก็ถือว่าไปนะครับ ประมาณไม่ 27 วันนะครับ นี่ก็เดินทางกลับมาแล้ว เอาขวัญเอ้ยขวัญมาครับ นี่ถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ สำหรับรถไถกับแมคโคร ส่วนรถดั้มก็กำลังเดินทางกันตามมานะครับ ตามกันมาอยู่ นี่ ส่วนฟ้าฝนก็เริ่มที่จะมาแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นลานเรานะครับ บรรทุกมาได้สองคันนะครับ ส่วนผานก็ถอดใส่รถดั้มมานะครับ รอบนี้ นี่ตอนไปก็ใส่เป็นมาด้วยกันหมด แต่ว่าตอนขากลับนี่ก็พอดีน็อตมันหัก นี่ก็เลยยกใส่รถดั้มมา นี่ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ สำหรับทีมงานนะครับ ที่ไปทำงานอยู่งานหลวง หรือว่าหน้างานอยู่ขอนแก่นนะครับ โคกโพนชัย โคกโพชัย หรืออะไรเนี่ย เอาไปลงฝั่งโน้นเด้อ หัวหน้า ละเพ่ ละเพ่ ลงไอ้ตรงไอ้ดินน่ะนะ เอ๊ะ มันจะแตกอะไรมาเนาะ ถอยไปลงไอ้ตรงไอ้หินนั่นนะ ครับ ครับ ก็ถือว่าเราก็ทำสำเร็จนะครับ สำหรับบล็อกที่เรารับมานะครับ 20,000 กว่าคิวนะครับ นี่คือเรารับทำครั้งแรกเลยก็ 20,000 กว่าๆ นะครับ ส่วนเครื่องจักรเราก็ PC 130 กับรถไถเจ้า M8540 นะครับ ก็ผ่านพ้นหน้างานมาด้วยดีนะครับ สำหรับเจ้าแมคโครเรา ก็มีสายแตก อยู่ 2-3 เส้น นะครับ ตรงนั้นก็ ผ่านมาได้นะครับสำหรับงานหลวง เอ้ยเหยียบไม้กวาดไหมวะ อันนี้ชุดแรกนะครับสำหรับแมคโครกับรถไถ ประมาณนั้นละ ชุดแรกมาถึงแล้วยังเหลือรถดำตามมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับว่ามีบอบช้ำอะไรบ้างไหม นพพล อะไรจักรกล นะครับ รถไถ ก็ถือว่าทำงานหนักเหมือนกันนะครับรถไถนี่ ฝนไหมกลางทาง
ไม่เจอ
ไม่เจอ นี่สภาพหน้างานนะครับก็ฝนตก นี่ ดินก็เปียกแฉะมาก็ติดเรามา เป็นฮะลงทางนี้เลย อันนี้ตอนไปแล้วก็ใช้คันนี้แหละครับ ลากไป นี่ขากลับก็คันนี้เลย เหมือนกันครับ ทั้งไปทั้งกลับ อันนี้ก็กลับมาลุยงานแถวบ้านเราต่อเลยครับนี่ก็น่าจะลุยกันต่อ เพราะว่ามี งานสำรองอยู่แล้ว เสร็จจาก งานคิวนะครับงานคิวถามว่า งานคิวคิวละ22 บาทนี่คุ้มไหมครับ บวกลบคูณหารแล้วก็ เกือบจะ เหลือนิดหน่อยครับไม่เยอะนะครับก็น่าจะไม่คุ้มกับการเดินทางไปกลับ นะครับต้องไปดูหน้างานหรือว่าต้อง วิ่งซื้ออะไรบ้างหรือว่า งานหน้าฝนด้วยนะครับมันก็จะยากหน่อย ก็เลยพอดีมีงานอยู่ที่บ้านนะครับก็เลยตัดสินใจ กลับนะครับกลับมาทำงานอยู่ที่หน้าบ้านเราดีกว่า นะครับ ส่วนทีมงานมงคลฟาร์มก็ยังลุยกันต่อนะครับยังลุยกันต่อ ก็สู้กันไปครับแต่สำหรับเราก็ล็อกที่เรารับผิดชอบมาก็ 20,000 กว่าคิว ก็จบสิ้นนะครับสมบูรณ์แบบ นี่ ก็ขอตัวกลับก่อนนะครับเพราะว่า น้ำมันก็ขึ้นทุกวันนะครับถ้าพูดถึงแล้วว่าน้ำมัน หน้างานนะครับน้ำมันหน้างานนะครับเขาคิดเราลิตรละ34 บาท34 บาท ส่วนหน้าปั๊มจะอยู่ที่ 33.3 ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเขาจะบวกเราบาทหนึ่งหรือไงก็เราไม่รู้นะครับ ไม่เข้าใจหรอ น้ำมันหมดไป 200,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนเงินที่ล็อกที่เราทำก็จะได้อยู่ประมาณ 480,000 480,000 นะครับ บวกลบค่ารถดำค่า ลูกน้อง ค่ากินค่าอยู่อีก นี่ก็เหลือก็ไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะ แต่ไม่เป็นไรครับเราทำหมดนะครับขอให้มีงานทำนะครับ ได้ลองทำกันไป เหลือไม่เหลือค่อยมาบวกลบคูณหารกันดูนะครับถ้าไม่เหลือเราก็กลับแค่นั้นเองนะครับ ทำงานถ้าไม่เหลือเราจะไปอยู่ทำไมนะครับเราก็กลับ ถ้ามันพอได้นะครับพอทำเลี้ยงลูกน้องเครื่องจักรเรา ก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเครื่องจักรเราก็ทำงานได้นะครับนี่ 20,000 กว่าคิวครับนี่จบมาแล้วครับนี่คันนี้ครับ เจ้า PC 130นะครับก็ถือว่า ขับลงเลย ลงเลยลงเลย ขับเองลงเอง นี่คนขับต้องเป็นนะครับต้องเป็น เพราะว่าทีมงานเรายังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ นั้นก็ให้ขับลงเองเลยครับ อ๋อ ถึงบ้านปลอดภัยแล้ว เจ้า PC 130 อ๋อ ค้ำคูณ ค้ำคูณครับ นี่รถเก่าครับ แต่ว่าก็สู้งานใหญ่มานะครับ ก็มาลุยที่บ้านเราต่อ ลงเลย ลงเลย โอ้ ติดดินเหนียวมาด้วยเลย เดินเครื่องเบามาก รถแมคโครลงแล้วครับ น่ะ ใส่เกียร์ 1 มาเลย เลย มาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้โน เอาไปเลย เอาล้อหนุน ลงเลย ลงเลย นี่รถไถก็ลงครับ ถึงบ้านเราแล้ว ถือว่ากรำศึกหนัก โอ้ โอ้ แรง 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 โชเฟอร์ขับมาส่ง ขับมาลงให้พร้อม <laughs> แรงไหม <laughs> โปดโปดทั้งวันแหละ เอา ส่วนคลิปนี้ก็นะครับ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามีงานตามบ้านวิ่งกันต่อนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ทีมงานเล็กๆ นะครับ นี่ก็ไปได้ประสบการณ์นะครับ ก็ถือว่าเรียนรู้กันไปนะครับ งานเล็กงานใหญ่เราไปหมดนะครับ เอา สวัสดีครับ